สวัสดีเพื่อนๆใน Socialcam แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการต้มมาม่าแบบบ้านๆ โดยเชฟฟูจิโกะ
เย้
เย้พี่ฟูจิค่ะ
อันนี้โทษโทษ
วันนี้
ดูก่อนการต้มแบบบ้านดูท่านั่งก่อนบ้านไหมคะบ้านไหมคะบ้านใช่ไหม ดูวิธีนะคะต้มมาม่าค่ะนี่มาม่านะคะห่อละ8 บาทค่ะห่อละ8 บาท
เอามาห่อละ8 บาท
ตรงนี้นะคะกดปุ่มนะคะกดปุ่มคุณน้อง
ซูมมาซูมมีการซูม
กดยังไงคะ
กดเปิด
กดนี้เปิดนะคะถ้าเราจะต้มนะคะมาม่านะคะเราก็เอาอุณหภูมิที่อะไรดี หนึ่งพัน
ที่ต้มอ่ะพี่ต้ม
เอาที่ต้ม <laughs> มีต้มโจ๊กไง
ไม่มีที่ต้มอ่ะมีแต่ตุ๋นน่ะ ต้มโจ๊กแล้วต้มโจ๊กกับต้มมาม่าใช้ด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้แล้วเราก็ตกกดกดกดตามใจเรา
กดตามใจนะ
ตามใจที่ชอบนะคะ แล้วอีกอย่างนึงนะคะวิธีแกะมาม่านะคะต้องใช้อย่างนี้นะคะแกะอย่างนี้นะคะ
ต้องจีกเขาออกต้องจีกให้มันแรง
ฉีกเหรอคะฉีกแรงๆนะคะถ้าฉีกไม่แรงแสดงว่าน้องไม่มีแรงค่ะ โอ้
โอ้ มาม่าหก มาม่า แล้วใครจะเป็นคนเก็บกวาดซากมาม่านี้คะ ใคร
คุณเพื่อนเพื่อนคะมาม่าหกไปครึ่งซองเลย
วันนี้ไม่ได้กิน
เนี่ยมีตะหลิวอย่างเงี้ยค่ะใครปากมากหรือว่าปากหมาค่ะเอาตะหลิวเนี่ยค่ะตบปากแม่งกันเลยค่ะอย่าให้มันแบบว่าพูดมากปากมันจะได้ไม่เป็นสีอะไรว่าปากมันจะได้เป็นสี
เป็นสี
สีแดงไงโดน
อ๋อโดนตบ
ปาก โดนตบ ดูปากดิฉันนะคะ สวยไหมคะ
สีปากจี๊ดมากเลยนะคะ
ดูก่อนที่เราจะมาต้มมาม่านะคะเราต้องแต่งหน้าสวยๆก่อนเพื่ออัพค่ะอัพใช่ไหม
ใช่ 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 แต่หน้าคนอัพนี่แบบไม่แต่งอะไร ตอนนี้น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะดูน้ำนะคะ
เดือดแล้วนะคะ
พยายามมองเองนะคะ
โอ้ พยายามเดือดแล้วนะคะก็เอามาม่าเนี่ยค่ะมาม่านะคะ
ไม่รู้ หัวมากเลยค่ะ
มาม่านี่ค่ะแย่เข้าไปค่ะแย่ไปแย่
เดี๋ยวไปโอ้โห
โอ้โหเดือดแล้วค่ะเดือดเดือด น้ำต้องพอประมาณนะคะน้ำน้อยๆอุ้ย
อะไรแตบคะ
อะไรแทบค่ะ
อะไรแตบคะ
ไฟแทบค่ะเมื่อกี้ไฟแทบไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเรายังปลอดภัยอยู่นะคะ
อันนี้ค่ะยังอันนี้เราก็ใส่อย่างนี้นะคะปลอดภัยอยู่ค่ะ
ยังปลอดภัยอยู่นะคะเทลงไปค่ะ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นคะ
เอาออกแล้ว
ช่างคะ
ช่างช่วยหน่อย
ช่างเขาช่วยเลยค่ะ